สิบ สามร้อย ร้อยสามสิบสี่วิวแล้วก็เจ็ดไลค์นะครับ โอเค ก็วันนี้จะมาบอกว่า ep แปด มันมีมันเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยว จะไป ขึ้นภาพให้ดูครับ โอเคไป นะครับ จะเป็น จะเป็นเอิมไอหัวบอสสติ๊กนะครับคุยกับ คุยกับเจ้าเอิมสติ๊กใจแอนนะครับ ภาพที่สองก็จะเป็นการคุยกันนะครับ ให้อ่านเอาเองนะครับ เดี๋ยวจะคั่นคลิปไว้ให้อ่านด้วยนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปก็เป็น ต่อไป ไปมันก็จะสั่งสอนนะครับว่า ว่ามันไม่สามารถสู้ลำแสงได้นะครับและ ต่อไปมันมันก็จะเอิ่มบอก กับหัวหน้าว่าครับแบบ ปัดโอเค อันนี้ก็มีลูกน้องมา ให้ดูนะครับ ภาพที่ให้ดูก็คือ ภาพที่ให้ดูก็คือขอไปสปอยแล้วกันไปดูใน ep สิบ สิบ โอเคครับ ต่อไปนะครับก็ มันก็ด่าว่าแกกากมาก เหมือนกากเหมือนคนสร้างช่องเลย นะอันนี้ก็ เด็ก อันนี้ผมเขียน อันนี้มันเป็นอะไรของมันไม่รู้ครับตอนผมเขียนเสร็จมันก็เป็นแบบนี้ครับแล้วผมจะบอกว่า แกพูดใหม่อีกที สิ เด็ก ตาย คือมันคือมันกากครับ คือมันจะเป็นแบบนี้คือมันเป็นอะไรที่แซดมากเลย โอเค ครับ อันนี้ก็คุยกันแล้วครับ มีแค่นี้เหรอครับ โอเค ที่จริงมันมีเยอะกว่านี้อีกนะครับ แต่ ขอไม่สปอยเยอะ